สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือ2 oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ มีรถสวยๆดีๆนะครับ เข้ามาใหม่ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Hyundai H-1 นะครับรุ่น 2.5 ตัว ELITE นะครับปี 2021 นะครับโฉม Minor Change แล้วนะครับกับราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 25,096 บาทเท่านั้นนะครับก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถครอบครัวแนวสไตล์ MPV นะครับต้องบอกว่าเจ้า Hyundai H-1 คันนี้ตอบโจทย์นะครับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดและที่สำคัญคันนี้ประวัติเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับคันนี้ลูกค้าวิ่งนะครับเพียงแค่ 9,600 โลเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะครับเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 9,600 โลเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าคันนี้สภาพไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวสภาพนะครับรถสวยๆจากเจ้า Hyundai H-1 รุ่น 2.5 ELITE โฉม Minor Change ปี 2021 คันนี้กันนะครับอ่ะ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ดีไซน์กระจังหน้าปรับเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับโฉม Minor Change ตัวนี้กระจังหน้านะครับก็จะเป็นสี two-tone นะครับภายในจะเป็นดำนะครับสลับกับตัวโครเมียม นะครับ ต้องบอกว่าสวยๆเลยตัวนี้ถ้ามองดีๆก็จะเหมือนคล้ายๆกับแบบตัวกระจังหน้าแบบ diamond grille คล้ายๆนะครับ ยาวตัดรับมาถึงตัวชุดไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector แบบหลอดฮาโลเจนนะครับตัดรับในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนเช่นเดียวกันด้านล่างตรงนี้จะเป็นไฟ daylight นะครับสวยๆชายกันชนด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะสับด้วยในส่วนของตัวโครเมียมนะครับตัวนี้ตัดรับสวยๆเลยนะครับ เถิบมาด้านข้างนะครับล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กลายเดียวกับตัวVIP นะครับสวยๆจะเป็นสี two-tone ภายในออกเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับหรือสีเทาเงินนั่นเองตัดกับตัวหน้าปัดกึ่งเงานะครับคันนี้มาพร้อมกับสเปคล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 16 นิ้วยางคู่ตัวปี 2021 เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวว่ากันเรื่องยางนะครับมาพร้อมกับตัวชุดแต่งคิ้วนะครับกาบข้างนะครับเป็นโครเมียมสวยๆนะครับกระจกมองข้างปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างแล้วก็มือเปิดประตูเนี่ยสีเดียวกับตัวรถนะครับ เถิบมา ด้านท้ายนะครับหรือด้านหลังดูในส่วนตัวเรื่องระบบเบรกก่อนตัวนี้จะเป็นระบบดิสเบรกทั้ง4ล้อนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายไฟท้ายปรับเปลี่ยนใหม่จะเป็นแบบ LED สวยๆนะครับมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ข้างบนหลังคาก็จะมีก้าน จะมีเสาอากาศเป็นแบบมือหมุนนะครับด้านหลังกระจกก็จะมี ตัวก้านปัดพร้อมระบบไล่ฝ้าที่ฉีดน้ำครบคันนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยรถสภาพเลี่ยมมากนะครับตัดด้วยฝาท้ายขอบคิ้วจะเป็นโครเมียมตัวนี้ นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนเป็นตัว ELITE แต่เจ้าของนะครับไปติดตั้งในส่วนของตัวสติกเกอร์สัญลักษณ์เป็นตัว Deluxe มาไม่ต้องงงนะตัวนี้เป็นตัว ELITE นะครับแล้วก็ตัวชายกันชนด้านหลังนะครับก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังให้4จุดนะครับตัดด้วยลายขอบคิ้วโครเมียมสวยๆที่กันชนหลัง นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในแล้วก็ห้องโดยสารกันตามมาเลยครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถนะครับกับทางเรานะครับ oatarthomecar สามารถนะครับโทรนะครับมาสอบถามหรือจองได้ที่เบอร์ 081-890-3370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีก1เบอร์เป็นเบอร์ 086-026-4069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ หรือติดตามนะครับ ในส่วนของตัวรถสวยๆผ่านทางช่องทางนะครับเว็บเต็นท์รถยนต์มือ2 oatarthomecar ของเราก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กัน สำหรับคันนี้ต้องบอกเลยภายในหน้าห้องเครื่องยนต์เลี่ยมมากๆดูดิครับมองเข้าไปลึกๆสภาพยังเลี่ยมยังสวยอยู่เลยคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลมาพร้อมกับตัวเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวนี้ก็ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ประมาณ 175 แรงม้านะครับที่สำคัญ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับน็อตซอกต่างๆยังคงสภาพเดิมๆดูดิครับหม้อกรองอากาศนะครับ ถุงพลาสติกหรือตัวสติกเกอร์ยังไม่เคยลอกออกเลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับแล้วดูในส่วนตัวแผ่นกันความร้อนนะครับยังเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับกับรถสวยๆนะครับแบบนี้นะครับต้องบอกเลยที่นี่ที่เดียวที่เราคัดสรรรถคุณภาพดีๆมาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับที่สำคัญการันตีตัวถังและเลขไมล์ให้นะครับซื้อไปแล้วตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไหมไม่แท้นะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาให้คุณลูกค้าอีก 100,000 บาท อ่ะต่อมาภายในนะครับสำหรับเจ้า Hyundai H-1 ตัวนี้เป็นภายใน นะครับสีครีมนะครับตัดกับลายคอนโซลนะครับลายไม้แล้วก็คอนโซลดำนะครับแบบนี้เลย เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับตัวหัวเบาะเองเนี่ยก็ปรับรับกับสรีระของตัวศีรษะนะครับต้องบอกว่าเข้ารูปสวยดูสภาพเบาะยังตึงๆนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย นะครับแล้วก็สามารถรับสายวางสายผ่านตัวชุดพวงมาลัย multifunction ได้ ดูสิครับรูกุญแจใส่นะครับ ในส่วนของตัวรูขันกุญแจเนี่ยดูสภาพดีครับของตัวแป้นหรือตัว รูกุญแจยังคงสภาพเลี่ยมๆกิ๊บอยู่เลยไมล์วิ่งเพียงแค่ 9,000 โลเท่านั้นนะครับคอนโซลฝั่งด้านขวาก็จะมีปุ่มปรับในส่วนของตัวไฟ นะครับเก๋งในส่วนของตัวปรับความสว่างของไฟเรือนไมล์แล้วก็ในส่วนตัวไฟตัดหมอกให้ครบครันนะครับแผงสวิตช์กระจกประตูก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็มีระบบ central lock ปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้านะครับเปิดฝาถังน้ำมันก็อยู่ที่บริเวณแผงคอนโซลฝั่งหน้าด้านขวาหรือแผงประตูด้านขวานั่นเองนะครับ ต้องบอกสภาพคันนี้สวยจริงๆนะครับ ในส่วนของตัวช่องอะไหล่เครื่องมือนะครับแม่แรงนะครับตรงนี้ก็มีให้ครบครันนะเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านๆเลยรถใหม่มาก นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวภายในกัน ตามมาเลยครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน สำหรับเจ้า Hyundai H-1 คันนี้นะครับนี่ผมขออนุญาตพยายามจะซูมเลขไมล์ให้ดู กับนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 9,623 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับต้องบอกว่า ไมล์น้อยกว่านี้แทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าวิ่งน้อยมากไมล์วิ่ง 9,623 กิโลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอเครื่องเล่น Android ใหม่นะครับเจ้าของเดิมปรับเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Tesla Android สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับดู YouTube นะครับดู Google Map ในส่วนของตัวดูเครื่องเล่นต่างๆผ่านตัวหน้าจอ Android ได้เลยนะครับแล้วก็แยกในส่วนของตัวจอนะครับเพิ่มติดตั้งจอทีวีด้านหลังมาให้ดูได้ครบครันนะครับตัวนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ มา ดูในส่วนของตัวหน้าจอเครื่องเล่นกันอันนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นี่เชื่อมต่อ Wi-Fi ไปแล้วนะครับ แล้วก็สามารถนะครับก็ดูในส่วนของตัว หนัง YouTube ต่างๆได้นะครับก็ตัวนี้ถือว่ารองรับในส่วนของตัวเครื่องเล่นค่อนข้างจะครบครันเลยนะครับในระหว่างที่รอมันโหลดนะครับขออนุญาตพามาดูระบบปรับอากาศก่อนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบปรับอากาศในส่วนตัว Air Auto นะครับแยกปรับอุณหภูมิโลกตัวระหว่างตัวตอนหน้าตอนหลัง นะครับ เกียร์นะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องที่จุดบุหรี่นะครับ มีช่องเสียบ USB AUX ให้เหมือนเดิมนะครับ ต้องขอประทานอภัยคุณผู้ชมนิดหนึ่งเนื่องจากว่า สัญญาณ Wi-Fi อ่อนนะครับ ไม่เป็นไร คันนี้เล่นได้ต้องบอกผมการันตีเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดนะครับ แล้วก็ดูสภาพเบาะนะครับ สภาพเบาะหนังยังคงเลี่ยมๆสวยๆ กับรถวิ่ง 9,000 โลนะครับ make sense แน่นอนรับประกันนะครับ ที่สำคัญไมล์แท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้าน มีรอยเจิมนิดนึงไม่เป็นไร เป็นเจิมแป้งเดี๋ยวเช็ดออกให้นะครับ แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยรถเพิ่งเข้านะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับ เบาะนะครับ หัวหมอนนะครับ ครบนะ ด้านหลัง 3 นะครับ เถิบตรงมาตรงกลางก็ 3 นะครับ แถว 2 ตรงนี้ก็ 3 ก็เป็น 9 10 11 11 หัวหมอนครบคันนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวด้านหลังกันตามมาเลย นะครับ ตัว ELITE นี่เป็นประตูสไลด์นะครับ เป็นประตูสไลด์แบบ manual แบบนี้นะ แล้วก็เบาะแถว 2 นะครับ อยู่ในสภาพตึงๆ สวยๆ นะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยย่น ตัวเบาะแถว 2 ตรงนี้สามารถหมุนปรับได้ 180 องศานะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นะครับ นะปรับแบบนี้เลย นี่นะครับ ปรับหมุนแบบนี้ นี่ปรับหมุนแบบนี้ 180 องศาได้เลย ภายในกว้างนั่งสบายนะครับ แล้วดูดิครับ พื้นผ้าหลังคาสะอาดสะอ้าน แยกปรับตัวระบบปรับอากาศแอร์แยกมาให้แถว 2 เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ แอร์แถว 2 แถว 3 เนี่ยจะเป็นแอร์หลังคาแล้วเย็นทั่วถึงนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเก๋งติดสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็แยกตัวระบบเครื่องเล่นมาให้ครบครันนะครับ ต่อมา ในส่วนของตัวด้านท้าย นะครับ ก็ต้องบอกว่า คันนี้ นะครับ หัวหมอนเบาะครบหมดนะครับ เบาะด้านหลังอยู่ในสภาพสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับ คันนี้ใส่พื้นพรมมาให้เต็มคันนะครับ ดูดิครับ พื้นพรมเต็มคันและที่สำคัญด้านหลัง ถ้าไม่นั่งนะครับ ก็สามารถ เลื่อนนะครับ วางของสัมภาระได้แบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญการันตีตัวถังนะครับ ว่ารถหน้าตาเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยจมน้ำหรือกอไม้มาแน่นอนนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่หาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยกับเจ้า Hyundai H-1 2.5 นะครับ ตัว ELITE นะครับ ปี 2021 โฉม Minor Change แล้ว นะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยรถโฉมนี้ไม่มีแล้วหายากมากนะครับ สนใจยังไงโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ต หรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ต สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ